เวลาที่ผมทำคลิปรีวิวสินค้าเนี่ยผมจะมีรายได้จากทางไหนบ้างอยากรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะ ก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ทางนี่แหละครับ ทางแรกเลยคือจากยอดวิวที่แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นคนจ่ายให้ก็จะมี ฟบ ยท ซึ่งผมยังไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ ทางที่ สอง คือจากสปอนเซอร์หรือแบรนด์ครับ อันนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นตอนที่เราเริ่มมีผู้ติดตามประมาณนึง เริ่มมียอดวิว เริ่มมีคนดูเราเยอะขึ้น เดี๋ยวแบรนด์หรือเอเจนซี่เนี่ยเขาจะติดต่อเข้ามาหาเราเองแหละครับ ก็อาจจะแบบส่งของมาให้เราใช้เฉยๆแบบไม่ต้องรีวิวก็ได้ หรือแบบมีค่าใช้จ่ายในการรีวิวให้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกันครับ ส่วนรายได้ทางที่ สาม นี่แหละครับที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆทำมันคือการทำคลิปรีวิวสินค้านี่แหละ เสร็จแล้วเราก็แปะลิงก์ของสินค้าที่เรารีวิวเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ พอมีคนเข้ามาดูคลิปและเกิดสนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่เรารีวิวเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าที่เราแปะลิงก์ให้เขาครับ ค่าคอมมิชชั่นในแต่ละคำสั่งซื้อก็อาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ถ้าคลิปเราเกิดฟลุกๆดังขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีรายได้เข้ามาไม่น้อยเลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำคนรอบๆตัวที่อยากหารายได้เสริมไปหลายคนแล้วเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ว่าการทำคลิปและแปะลิงก์สินค้าที่เรารีวิวเนี่ยเป็นอะไรที่เริ่มต้นเส้นทางรายได้ใหม่ๆที่ง่ายที่สุดละถึงแม้ว่าแรกๆคนอาจจะดูเราน้อยและยังไม่มีรายได้จากคำสั่งซื้อเข้ามา ก็ถือซะว่าเป็นการฝึกฝีมือการทำคลิปไปครับพอเราทำคลิปได้เก่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวรายได้ก็จะตามมาเองแหละส่วนเรื่องแนวทางในการทำคลิปรีวิวเนี่ยก็แล้วแต่ที่เราถนัดเลยครับได้หมดเลยไม่มีผิดไม่มีถูกอย่างของผมที่รีวิวเลื่อยโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของ osuka ตัวเนี้ยยังไม่ได้พูดถึงสินค้าเลยสักคำและไม่ใช่ว่าการทำคลิปได้ดีจะขายได้นะครับสินค้ามันต้องขายตัวเองได้ด้วยและเลื่อยโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของ osuka ตัวเนี้ยผมก็แนะนำเพื่อนๆไปหลายคนแล้วครับน้ำหนักเบาเสียงเงียบราคาไม่แพงไม่ต้องดูแลรักษาเยอะเสียบแบตแล้วก็ใช้ได้เลยมีช่องคลายขี้เลื่อยขนาดใหญ่โล่งดีครับแบบนี้สามารถปรับความตึงของโซ่ได้ง่ายจากภายนอกเลยประแจที่ใช้ปรับตั้งจะมีที่เก็บไว้ด้านข้างฝั่งเนี้ยเขาจะมีระบบหยอดน้ำมันหล่อลื่นอัตโนมัติครับเราก็แค่เติมเก็บไว้ในช่องนี้เดี๋ยวเขาจะค่อยๆปล่อยออกมาเองมีสวิตช์ safety หลายชั้นทั้งที่กาดตรงนี้แล้วก็ที่สวิตช์เปิดปิดด้วยด้านใต้เขาจะมีหูสำหรับเอาไว้แขวนเลื่อยที่พับเก็บได้ครับตัวโซ่มีอะไหล่เปลี่ยนถ้าเกิดว่าไม่คมเนี่ยซื้อเปลี่ยนได้เลยครับราคาประมาณร้อยนิดๆเองมั้งและตอนนี้เขาเพิ่มรับประกันจากหกเดือนเป็นหนึ่งปีแล้วด้วยนะครับราคาเป็นเซ็ตพร้อมใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆครับเพื่อนๆรอใช้โค้ดส่วนลดเนี่ยก็สามารถลดได้อีกเยอะเลยนะและเหมือนเดิมครับเพื่อนๆไม่ต้องซื้อสินค้าที่ผมรีวิวเลยนะครับแต่ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้และเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยากหารายได้เพิ่มนะครับลองหาอะไรใกล้ๆตัวเนี่ยมารีวิวและแปะลิงก์สินค้าแบบที่ผมแนะนำเริ่มจากสินค้าของ osuka ก็ได้ครับขายง่ายดีราคาไม่แพงบ๊ายบายครับ